ของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกับเครือข่าย ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของเดือนพฤษภาคม 2565 ตัวอื่นเหมือนเดิม 4 เมกเหมือนเดิม 15 เมกเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือตัว 15 เมกแถมโทรฟรีนะครับก่อนหน้านี้มันไม่มีโทรฟรีแต่ณวันนี้แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายมาด้วยสำหรับ 8 เมกนะครับ สมัครได้ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็การใช้เบอร์เก่านะครับลูกค้าเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายมาเนี่ยกดรหัสได้เลยครับไม่ต้องไปที่ร้านนะครับคุณผู้ชมเติมเงินเข้าไปแล้วก็กดรหัสตามที่เห็นได้เลยนะครับวันนี้มาย้ำรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นของเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับรายละเอียดของการเปิดเบอร์ใหม่ก็เหมือนเดิมเปิดใหม่มาไม่เกิน 7 วันถ้าเกิน 7 วันไปแล้วไม่ได้นะครับเบอร์ต้องเป็นเบอร์ใหม่สดๆซิงๆใหม่จากลูกค้าแต่เก่าของทางร้านอันนี้ไม่เอานะครับแต่บางทีมันก็สามารถที่จะกดได้ แล้วก็การโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับนี่คือเงื่อนไขของการโทรฟรี แล้วก็รายละเอียดเขาบอกว่าสามารถต่ออายุอัตโนมัตินาน 6 รอบ 6 เดือนนะครับจริงๆแล้วมันได้นานกว่านั้นนะครับของ ทรูมูฟ ได้อยู่กันไปยาวๆถ้าเราใช้ระบบการเติมเงินเข้าไปแล้วให้เน็ตต่อเองอัตโนมัติเนี่ยนะครับถ้าเราใช้กันทุกเดือนทุกเดือนมันก็อยู่กันไปยาวๆแต่ถ้าหลุดไปแล้วก็กดรหัสใหม่ได้ครับ ทรูมูฟ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าเนี่ยคุณผู้ชมสามารถจะกดรหัสได้เลย เติมเงินเข้าไปปุ๊บมันไม่ตัดเน็ตให้มันไม่ต่อเน็ตให้เราก็กดรหัสซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับมาว่ากันถึงเรื่องของ 4 เมกะบิต per sec 150 บาทนาน 30 วันเหมือนเดิมนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายกดดอกจัน 900 ดอกจัน 9840 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกและนี้รหัสเหมือนเดิมนะครับแต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือ 8 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 175 บาทนาน 30 วันกดดอกจัน 900 ดอกจัน 9750 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตัว 8 เมกแถมโทรฟรีเนี่ยถ้าจะเอาตัวนี้เราต้องติดต่อร้านค้าแต่ณวันนี้เรามีรหัสในการกดก็คือดอกจัน 900 ดอกจัน 9750 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับแล้วก็แถมโทรฟรี ทุกเครือข่ายให้เราด้วยนะครับก่อนหน้านั้นมันก็จะเป็นไม่มีโทรฟรีนะครับ และก็ 15 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 200 บาท 30 วันรวมภาษีแล้วเหมือนเดิมนะครับรหัสกดดอกจัน 900 ดอกจัน 1243 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกรหัสก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมมาก็คือตัว 8 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 150 บาท 30 วันนะครับกดดอกจัน 900 ดอกจัน 9750 สี่เหลี่ยมสำหรับตัว 8 เมกะบิต per sec ตัวนี้นะครับ รายละเอียดอื่นๆก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตในเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นก็แล้วกันนะครับแล้วก็ทีนี้หลายๆท่านบอกว่าถ้าเกิดหมดเดือน พฤศจิกายนไม่ใช่สิ ถ้าเกิดหมดเดือนพฤษภาคม 2565 แล้วรหัสนี้ยังใช้ได้อีกไหมคำตอบคือรหัสนี้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ไปจนกระทั่งถึง 31 ธันวาคม 2565 เรียกกันง่ายๆก็คือว่ารหัสนี้ยังสามารถที่จะกดไปได้ต่อจนกระทั่งถึงสิ้นปี 2565 นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ถ้าเป็นเบอร์เก่าเนี่ยสามารถที่จะกดรหัสตัวนี้ในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นกันได้เลยนะครับ ลูกค้า ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทรูมูฟ ค่ายเดียวนะครับ คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ยกดรหัสได้เลย ส่วนคนที่เป็นเบอร์ใหม่ก็ว่ากันไปตามรายละเอียดนะครับ ส่วนการไป หรือใครที่ต้องการจะย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็น ทรูมูฟ เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อได้เช่นกันนะครับ แล้วก็กดรหัสตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้น ทรูมูฟ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เก่าเบอร์ใหม่เบอร์เก่าหรือย้ายค่ายมาเบอร์ ทรูมูฟ เนี่ยนะครับกดรหัสในการกดสมัครได้เลยนะครับ นี่คือข้อดีของ ทรูมูฟ ไม่ได้เชียร์ ทรูมูฟ นะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ ทรูมูฟ แต่ในเมื่อมันมีอะไรที่มันแตกต่างกว่าเพื่อน มันมีอะไรที่มันดีกว่าเพื่อน มันเด่นกว่าเพื่อน ก็นำเสนอลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าสนใจที่จะใช้ ทรูมูฟ ก็รีบๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ แต่ว่ารหัสตอนนี้ก็สามารถที่จะกดกันได้ยาวๆ จนกระทั่งถึงสิ้นปี 2565 นะครับ นี่คือส่วนที่ มีมาใหม่ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ของ ทรูมูฟ 1242 นะครับ โทรหา call center เนี่ยครั้งละ 3 บาท หรือจะติดต่อที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขาก็ได้เช่นกันนะครับ โทรสาขามะนัง 0826499917 และก็ ID Line 0869666338 หรือ Facebook Fanpage เนี่ยค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล แล้วก็หาที่เป็นสาขามะนังนะครับ ก็จะสะดวกรวดเร็วในการดูแลกับคุณผู้ชมกันอยู่นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของ ทรูมูฟ นะครับว่าตัวเนี้ยนะครับ ได้ทั้งเบอร์ใหม่ได้ทั้งเบอร์เก่าได้ทั้งย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับมาใช้ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินย้ำว่าเป็นระบบเติมเงินเท่านั้นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 4 เมกะบิต per sec 150 บาทนาน 30 วันรวมภาษีแล้วกดดอกจัน 900 ดอกจัน 9840 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก แล้วก็เพิ่มตัว 8 เมกะบิต per sec ขึ้นมานะครับแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยเหมือนกัน 175 บาท 30 วัน กดดอกจัน 900 ดอกจัน 975 50 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับแล้วก็ตัว 15 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 200 บาท 30 วัน กดดอกจัน 900 ดอกจัน 1243 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับเงื่อนไขอื่นๆเหมือนเดิมหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการอัปเดตของเดือนพฤษภาคม 2565 ก่อนเปิดเทอมต้อนรับเปิดเทอมกับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับถ้าชื่นชอบและสนใจก็สามารถที่จะกดรหัสได้เลยเติมเงินให้เสร็จแล้วก็ปิดเน็ตก่อนนะครับปิดเน็ตแล้วเติมเงินและหลังจากนั้นก็กดรหัสได้เลยรอรับข้อความยืนยันก็สามารถใช้งานแพ็กเกจได้เลยนะครับและเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ